สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Tang Khao ผมจะมาพูดถึงบุตรทั้งเก้าของเทพมังกรว่ามีใครบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบุตรทั้งเก้าไม่ใช่บุตรตามสายเลือดของเทพมังกรเนาะ เป็นเพียงมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในแต่ละเผ่าที่เทพมังกรมอบพลังส่วนหนึ่งของเขาและสร้างพวกเขาให้กลายเป็นราชันเทพ แต่ละคนจะมีคุณสมบัติมีความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคนนะครับ พวกเขาทั้งเก้าพร้อมใจที่จะเรียกเทพมังกรว่าบิดา และสัญญาว่าจะจงรักภักดีตลอดไป บุตรทั้งเก้าแบ่งความสามารถออกเป็นมังกรทั้งหมดหกธาตุคือดินน้ำลมไฟแสงมืดและสองคุณสมบัติคือควบคุมเวลาและอวกาศ อีกหนึ่งตัวมีความสามารถพิเศษคือมังกรภูเขาเป็นการแสดงถึงความมั่นคง มีคุณสมบัติการสร้างธาตุดินธาตุน้ำธาตุพืชและการป้องกันขั้นสุดยอด ก็คือมังกรแต่ละตัวจะมีธาตุที่อยู่ระดับสูงกว่าเทพมังกรเนาะ เทพมังกรมีทุกธาตุก็จริง แต่ธาตุที่มีคือแต่ละธาตุไม่ได้ไปสุดเป็นธาตุกลางๆที่ผสมรวมกันอยู่เนาะ บุตรทั้งเก้าของเทพมังกรประกอบด้วย หนึ่ง แบ่งตามธาตุ เขาบอกว่ามังกรแต่ละตัวจะมีธาตุขั้นสูงกว่าเทพมังกรก็คือเป็นธาตุระดับเทพขั้นสูงนั่นเอง จะมีราชามังกรดิน ราชามังกรน้ำ ราชามังกรลม ราชามังกรไฟ ราชามังกรแสง และราชามังกรดำ ควบคุมธาตุมืดเนาะสอง ตามคุณสมบัติคือ ราชามังกรขาวควบคุมอวกาศก็คือควบคุมคุณสมบัติเชิงพื้นที่เนาะ และราชามังกรหยกควบคุมคุณสมบัติเวลา สาม เป็นมังกรที่วิเศษมากๆนะครับ ก็คือราชามังกรภูเขาเนาะ มีคุณสมบัติการสร้าง มีธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุพืช แต่เป็นธาตุที่ไม่สุดนะครับ เป็นธาตุธรรมดาแต่มีหลายธาตุรวมๆกันอยู่เนาะ เขาบอกว่าราชามังกรภูเขาแสดงถึงความมั่นคงในยุคที่เทพมังกรเจอดาวดวงหนึ่ง และเริ่มที่จะสร้างเผ่าพันธุ์มังกร เขาได้สร้างบุตรทั้งแปดของเขาขึ้นมาก่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเกิดปัญหาหนึ่งขึ้นคือจำนวนมังกรมีมากเกินไปและพื้นแผ่นดินไม่เพียงพอต่อการอาศัย เพราะดาวดวงนั้นมีน้ำมากเกินไปเทพมังกรเลยสร้างบุตรคนที่เก้าคือราชามังกรภูเขา ราชามังกรภูเขาได้รับหน้าที่ที่สำคัญที่สุดคือการแบกเผ่าพันธุ์มังกร มันเป็นมังกรสายเลือดบริสุทธิ์เพียงสายพันธุ์เดียวที่ไม่สามารถบินได้ แต่สิ่งที่ได้มานั้นคือพลังแห่งการสร้างธาตุดินธาตุน้ำธาตุต้นไม้และพลังป้องกันขั้นสูงสุด มังกรภูเขานี่ถ้าจะให้พูดถึงก็ลักษณะคล้ายๆเต่าเนาะ ตัวค่อนข้างจะใหญ่คือใหญ่มากๆนะครับ แบกเผ่าพันธุ์มังกรได้ก็เหมือนเป็นเกาะขนาดย่อมๆให้เผ่ามังกรอาศัยอยู่บนหลังเนาะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับบุตรทั้งเก้าของเทพมังกรที่ผมรวบรวมมา ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ